สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TPKrunderful นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาวิ่ง 5K อีกแล้วครับที่เดิมนะครับที่ Stage นะครับ แต่วันนี้พี่นัทเขารับคำท้าเราเรียบร้อยแล้วครับ 5K นะครับโหพี่นัทเขาโหดมากๆเลยนะ คือแบบไปเจอพี่นัทมาแบบทุกระยะแล้วอะไม่ว่าจะเป็นมาราธอนมาราธอนก็ไม่สู้พี่นัทไม่ว่าจะเป็นฮาฟมาราธอนฮาฟมาราธอนก็ไม่สู้พี่นัทอีกตอนไปโกโคสครั้งนั้น แล้วก็ 5K ล่าสุด 5K ของทาง ASICS ที่สนามหลวง พี่นัทก็วิ่งเร็วกว่าวันนี้เลยขอแก้มือหน่อยนะครับ ขอแก้มือกับพี่นัทหน่อย 5K จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราก็จะสู้เต็มที่นะครับ เรามาในสีแดงไม่รู้ว่าพี่นัทจะมาสีน้ำเงินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเจอพี่นัทกันดีกว่าครับ แล้วก็ไปชมการแข่งขันได้เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับ ต้อนรับเต้ยอีกครั้งหนึ่งนะฮะสู่ Stage Find the Real You ของเรานะครับกับ Stage Battle Run นั่นเองคราวที่แล้วมาเรียกได้ว่า
ครับ ครับ
โอ้โหเคียนพุทธแบบไม่มีที่ยืนเลย
ครับใช่แต่จริงๆแล้วคือไม่กล้าไม่น่าท้าพี่นัทเลยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
เพราะว่ามาราธอนนี้ก็พ่ายแพ้พี่นัทมาแล้วฮาฟมาราธอนด้วย
ไม่มา full มาราธอนชนะไปแล้ว full มาราธอนชนะไปแล้วนำไปแล้วเออคนละ
คนละสนามพี่คนละ
อ๋
สนาม
สนามครับอาจจะยากง่ายต่างกัน
อ แต่ว่าว่าไม่ได้เพราะว่าในระยะมาราธอนเต้ยเองก็ยังไม่ได้ชนะพุทธแต่วันนั้นเนี่ยเคียนสพุทธ
ใช่
อ่า
นี่หมดแรงหมดเลยทีเดียวแต่คนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ไม่ธรรมดาเพราะไม่ได้ซ้อมเลยช่วงนี้
ไม่จริงหรอกไม่เชื่อ
ขาแรงเลยนะใน ASICS เนี่ยคนเนี้ย
เออ สุดยอดจริงๆ
พูดขู่ไว้พูดขู่เขาซะเยอะเลย
จริงๆพูดเก่งไปงั้นแหละครับเป็นนักแสดง
แต่ว่าผมเคยวิ่งกับนัทอยู่นะผมก็พอจะรู้ performance นี่คือวิ่งเมื่อประมาณปีที่แล้วยังสุดยอดมากระยะเวลาผ่านไปนานพอสมควรนะครับมีพัฒนาการอย่างแน่นอนผมเชียร์เลย
แน่นอนเลย
ดูตาแข็งตาแข็งใสแน่นอน
แน่นอน
นะฮะอ่ะวันนั้นที่เต้ยส่งคำท้าไปถึงนัท ตอนนั้นนัทเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างฮึกเหิมเลยไหม
โอ้โห วันนั้น5 โลใช่ไหมของเต้ยอ่ะต่ำกว่า20นาที
ใช่ ครับผม
ก็คือเพจต่ำกว่า4อีกอ่ะใช่ไหม
อืม อืม
ผมไม่เคยทำได้อย่างนั้นนะในชีวิตอะ
จริงเหรอ
แล้วผมกำลังบอกว่าใช้ชีวิตอยู่สนุกสนุก
เออเออ
ชิลๆอยู่ที่บ้านทำนู่นทำนี่อยู่ๆมีคนแท็กมาแล้วก็แบบท้าพี่นัทวิ่งก็ได้อย่างนี้ 19นาที5โล
เออ เออ
อะไรวะ
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนไม่ได้เตรียมกันมาเลยใช่ไหม
หางานเข้า ไม่มี
ผมก็เลย message ไปบอกพี่นัทพี่นัทเอานะผมท้าไปแล้ว
เออผมไลน์ไปหาเลยว่าเห็นว่าท้าแล้วเนี่ยแรงมากโหด
นะฮะก็เดี๋ยวให้ทั้งคู่ไป warm เตรียมตัวกันนะครับจริงๆ
ครับ
warm มาสักครู่หนึ่งแล้วล่ะฮะเชิญได้เลยครับประจำแท่นของตัวเองนะครับ ดู heart rate ตัวเองได้ดีมากๆนะฮะ
เวลาเห็นเปิดตัวมาด้วยเพจ3นี่ผมกังวลทุกทีเลยพี่
เราค่อยๆลงนะฮะ
เรายังไม่เคยเห็นใครเปิดตัวด้วย pace ที่น้อยกว่านี้บนเครื่องวิ่งนี้เลยนะฮะ มาถึงก็ซัดไป3 ครึ่งทุกคนเลย วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ
ตามดูดีๆนะจบเร็วแน่นอนจบเร็วแน่นอน
จบเร็วแน่นอนนะครับ นัทเองตอนนี้พยายามควบคุม pace ของตัวเองนะครับให้อยู่ประมาณ3ปลายๆนะฮะแต่4แต่เต้ยนั้นไปก่อนอยู่ที่ประมาณ3ครึ่งถึง3:40นะฮะ
ถ้าดูจากอวตารแล้วตอนนี้จะเห็นทั้งสองคนที่อยู่ในจอเดียวกันอย่างเช่นจอไฟระยะจริงคือระยะแค่นี้ประมาณสัก10 เมตร
ครับผม เรียกได้ว่าเห็นหลังกันอยู่นะฮะในตอนนี้
พลาดนิดเดียวโดนแน่นอนพลาดนิด
ระวังหลังให้อยู่ระวังหลังให้อยู่
นัทบอกว่าเต้ยระวังหลังด้วยนะ
เดียวโดนแน่นอน
ระวังหลังให้ระวังหลังให้
อ๋อระวังหลังให้แหม
ทำไมหัวใจผมต่ำจังเลยครับ
นึกว่า จะทำไม heart rate ของเต้ยดูต่ำมาก
อ๋อ คือตำแหน่งของเซ็นเซอร์วางตำแหน่งนิดนึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขยับลงมานิดนึง
โอเคดีขึ้นครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นรองเท้าจาก ASICS กันด้วยวันนี้นะครับ
ตอนนี้ผมดูปริมาณเหงื่อแล้วพี่เต้ยนี่ เหงื่อออกเยอะมาก
หลายๆคนอาจจะอยากเชียร์ให้เต้ยเหงื่อออกเยอะๆนะฮะ
อ๋อ
เพราะว่านัดเต้ยถ้าเหงื่อออกเยอะๆแล้วเสื้อมันจะแน่นตัว
ใช่ครับ
มันจะเกิดความรำคาญเกิดขึ้นนะครับต้องมีกระชากเสื้อออกฮะ
ผมว่าเวลานี้สาวๆหลายคนเนี่ยอยากมาเป็นพิธีกรแทนเราพี่
ใช่แล้วครับอยู่ใกล้ๆระยะนี้แบบว่าในคอนเสิร์ตก็ไม่มีนะฮะผมบอกได้เลยนะครับระยะและหายใจแรงแบบนี้ด้วยนะครับ นัดเร่งแล้วครับนัดเร่งแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
กดลงไปที่3คนแล้ว เอาละครับ เอาละครับ โอ้ย มีลุ้นนะฮะตอนนี้ระยะหดนะครับแกปหดนะครับ แกปหดนะครับโอ้ย200 เมตรสุดท้ายครับเต้ยสู้ๆนัดสู้ๆนัด
กระพริบตานะครับ
โอ้โหเต้ย แรงมาก
100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้าย
100 เมตรสุดท้ายครับเต้ยสู้ๆกองเชียร์กองเชียร์เร็วๆสู้หน่อยสู้หน่อย80
ตั้งใจนิดนึงตั้งใจนิดนึง
เมตรสุดท้ายครับเต้ย โอ้ยนัดก่อนแล้วนัดก่อนแล้วนัดก่อนแล้ว
เสียแรงถอดเสื้อพี่
30 เมตรสุดท้ายครับเต้ย20 เมตรสุดท้ายครับ20 เมตรสุดท้ายเราเต้ย10 เมตรสุดท้ายแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแล้ว ของนัดอีก10 เมตรสุดท้ายเช่นเดียวกันนะฮะ ใกล้แล้วครับ อีกไม่ถึง10 เมตรแล้วครับ เอาละ เอาละ เดี๋ยวเรารอนัดก่อนนะฮะ โอ้โหนัดนี่ก็สู้ใจขาดจริงๆยอมยอมยอม และเข้าสู่ระยะ30 เมตรสุดท้ายนะครับ20 10 เข้าสู่เส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอ้โห พอเดิน cool down ก่อนเดิน cool down ก่อน
ทำเวลาไว้
ดีเพราะว่ามาตอนปลายขนาดนั้นแล้วยังมีแรง sprint ขึ้นไปนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
เราเองสุดยอดเลย
โอ้โห มัน มากอ้าว แล้ววันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะผลออกมาชัดเจนมากนะครับในวันนี้นะครับยังคงเป็นเต้ยพงศกรนั่นเองนะครับที่สามารถคว้าชัยไปในวันนี้นะฮะเวลาอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเราประกาศอีกทีนึงเมื่อกี้ดูไม่ทันจริงๆนะครับวันนี้ตื่นเต้นลุ้นอยู่นะฮะ สุดๆมากๆในวันนี้ขอบคุณมากและนี่คืออีกหนึ่งความสุขที่เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับเรามีเงินรางวัลสำหรับให้ไปทำกิจกรรมจิตอาสา 5,000 บาท
ครับ อันนี้ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ต้องมอบให้นะครับ
เดี๋ยวเอาวิ่งไปหยิบนิดนึงครับพี่
มันมาก
ให้ใครให้เราเหรอครับ
ให้ผู้ชนะครับ
อ๋อ
อย่าใช้คำว่าเราครับ ให้ผู้ชนะครับอย่าใช้คำว่าเรา
นี่ไง จิตอาสาเขาบริจาคให้พี่ผู้แพ้เลย
ได้อันนี้แล้วแต่เขาเลยเขาจะให้ยังไงไป
ครับ
ขอบคุณครับเต้
พี่รักเราไหม
ย ได้กับทั้งคู่เลยก็ได้นะครับร่วมกันไปทำบุญด้วยกันได้นะฮะ
แชร์กันเดี๋ยวแบ่งกันดีกว่าครับแบ่งไปทำบุญ
นะครับ น่าดีครับเพราะว่าคราวที่แล้วเต้ยก็ได้ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับทางที่หูฟังนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับวันนี้ก็วิ่งจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ3 กิโลนะครับสนุกสนานกันมากๆเลยนะครับวิ่งกับพี่นัทนะครับโห ช่วงสุดท้ายนี้ก็เร่งเกือบตายนะครับมีเจ็บด้วยเจ็บตรงซี่โครงด้วยนะครับยังไงก็ ขอบคุณมากๆสนุกมากๆขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับแล้วก็ ชวนพี่นัทมาเข้ากล้องด้วยดีกว่าพี่นัท ช่องผม TPKrunderful
เจอกันครั้งแรกก็แพ้เลย
โอ้ ตอนแรกว่าจะชวนพี่นัทไปแบบไปถ่ายแล้วก็วิ่งเล่นกันไปเรื่อยๆหลายครั้งแล้ว
เออไม่ได้เจอกันสักที
ใช่ดันมาเจอโควิดก่อนครั้งนี้ก็เลยได้มา
ครับ
battle กันเลยครับโหพี่นัทเก่งมากครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันสนามจริงอันนี้มันเป็น treadmill พี่
เดี๋ยวเราต้องมาแก้มือ EP หนึ่งนะแล้วให้เต้ยแกล้งแพ้นะฮะ
โอ้โห พี่นัทออมแรงไว้เดี๋ยวเจอของจริงเดี๋ยวไปเจอมาราธอนพี่นัทเดี๋ยว
โอ้ไม่ได้ออมแรงเลยวันนี้ เต็มที่ สุดยอดครับน้องชายคนนี้สุดยอดมาก
ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอ EP ต่อไปครับ TPKrunderful ครับผม